สวัสดีครับ
ตรงนี้ก็น่าใส่อยู่นี่แต่ว่ามันขวางนี่ตรงนี้เราใส่ได้นะธรรมดานะพี่
ตอนนี้อยู่ที่บ้านกอกๆนะครับบ้านผู้ใหญ่นิ่มนะครับ เรามาดูว่ารถนี่เป็นรถอะไรยี่ห้ออะไรกี่ซีซีนะครับ
เขายังไม่ทำแน่นใช่ไหมนี่นะ
พอเช็คดูแล้วมันเป็นยี่ห้อ
ยังต้องมา ว้าวก็แล้ว
รีบๆใช่ไหม
รีฟานนะครับ
ดีค่ะ
สีแดง
สีแดง
125 ซีซี ราคาก็น่าดู ก็ เป็นรถเหมาะสำหรับ งานเกษ
อ๋อแล้วแก่
ตรกรรม ครับ
นู่นนี่นั่นเนาะ
ส่วนครับ
จ้ะก็เหมาะมาก
นี่คือย่าอาชีนะครับ
มันเป็นสามล้อนะคะสวัสดีค่ะ
ยูทูบเบอร์สวัสดีครับคุณย่า
ช่อง
ผมช่องวิรชัยชาแนลครับ
ค่ะวิรชัยชาแนลค่ะ สวัสดีนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
สวัสดีครับ
ฝากกดติดตามด้วยจ้า
เนี่ยครับเจ้าของครับกำลัง
จ้าว่าจะถามว่าความรู้สึกของพ่อใหญ่จ้าได้มาจากใส่จ้าผู้ใหญ่ อันรถสีแดงเจ้านี่ละ
รถแม่บ้านรถ ไม่ออก
โอ้ให้แม่ใหญ่บ่
เออรถแม่ใหญ่
รถแม่ใหญ่
รถแม่ผู้ใหญ่
อ๋อได้สองคันแล้วทีนี้
โอ้ รถแม่บ้าน
รถแม่บ้านให้แก่นู่นแก่นี่ไปบ่
ผู้ใหญ่ เป็น125 ซีซีรีฟาน
ขอความรู้สึก
กระบะ ดำได้นะครับ เหมาะสำหรับ
ก็ดีนะเพราะว่า
ใช้สำหรับ การเกษตรนะครับ
จะว่าจะซื้อให้ไปนานแล้วแต่มันติดกับ นี่ไงเรื่องราวของลุงพล
นะครับ
ของป้าแตนก็คันหนึ่ง
อ๋อของป้าแตนคันหนึ่งของแม่ผู้ใหญ่คันหนึ่งจ้า
เมื่อเช้าเดินทางมา2 คัน
ก็ดีใจด้วยเนาะมี FC ผู้ใจบุญเนาะ
จากนอร์เวย์พี่นรินทร์
จากนอร์เวย์โอ้ค่ะ
ต่อไปถ้ามีอะไรไม่ผู้ใหญ่ก็ยกเครื่องเสียงขึ้นเลย
เหรอสบายเนาะแม่ใหญ่ขับไปเลย
ไม่ต้องรอพี่ผู้ใหญ่ไม่ต้องรออะไร
เออนั่นแหละ
แต่ว่าแต่บ้านเฮาเอิ้นว่ารถอีหยังอันนี้แม่ใหญ่เอิ้นว่า
รถสามล้อ
รถสามล้อ
สามล้อบอกว่าแม่นสกายแลกบอกไม่แม่นเนาะ
บอ
สามล้อจ้ะ
สามล้อนี่ประสงค์ใส่
สามล้อเนาะ
สามล้ออเนกประสงค์
ได้แลนาน
สามล้อ
อเนกประสงค์เนาะ
สามล้อดำ
ดำก็ได้ค่ะดำ
อเนกประสงค์
ดำได้บ่
ก็ได้ไม่จำเป็น
ได้
ดำได้ครับ
อ๋อสมัครดีแท้ซ่า โอ้ดำได้มันก็ดีแหละเนาะ
นะครับ ปลดล็อกแล้วก็ยก
โอ้เวลาเราแก่ข้าวเนาะ
ยกได้ ก็ลงทั้งสองข้างก็ได้ค่ะย่า
เอาบอก
ฟ้าเขาก็ลงได้หมด
เวลาเราแก่ข้าวแล้วก็มาดำลงแล้วก็ไปแก่ใหม่โอ้สบายแล้วทีนี้
โอ้ยถ้าได้เวลาย่าที่
แก่มากนะ
จ้างเขาอันนั้นเขาเทใส่ที่มาเทลงบ้านเลยแหละเวลาคิวเนาะ
โอ้สบายเนาะ
เออมาเทกัน
โอ้
แดดจะจ้าหน่อยครับ
ใส่
เทแบบนี้
ฟ้า
ขึ้นแล้วครับนะครับ
เลย
เอาเงี้ยไปห้อง
เอา
เหมาะมากครับ
รถเลย
เหมาะมากสำหรับเกษตร
ให้เขามาพูดใส่นี่เลยล่ะ
ครับ
อ๋อเหมาะมากเหมาะ
บรรทุก
แล้วก็ขับมาเข้า
มาก
มีเกียร์สโลมีอะไรเรียบร้อย
บ้านก็เท
สำหรับบรรทุก
อ๋อมีเกสโลมีอะไรเรียบร้อยเนาะ
ขึ้นเขาขึ้นเนินหน่อย
ขึ้นเขาขึ้นเนินได้หมดเนาะ
มันจะกึ่งๆแบบ
แก่ข้าแก่ข้านะแก่กล้าแก่แก่ข้าแก่
เครื่องยนต์
ใช่แก่ย่างแก่ข้าวแก่กล้วยแก่อ้อใช่ใช่แก่ของไปบ้านไปขายของโอ้ได้เหมาะมาก
แกะกล้วยแกะอะไรมาขาย
เพิ่งมาถึงเมื่อเช้าครับ
สารพัดเนาะถึงมาถึงเมื่อเช้านี่เนาะ
ครับ
โอ้สีแดง
เดินทางมาถึงแต่เช้าเลย
สวยสวยค่ะสวย อันมีเลขทะเบียนอยู่บอก
ไม่มี
ลงบ้านกกอกนี่สองคันเนาะเมื่อเช้านะครับ
สองคัน
สองคันมีสีน้ำเงินคันหนึ่งพ่อผู้ใหญ่เลือกสีแดง เพราะว่าเพิ่นถือคติอยู่ครับถูกกับแพงแดงไว้ก่อน
แล้วก็แพงแดงไปก่อนสวยค่ะเหมาะมากสำหรับเราเป็น
ต้องเอาเลือกเอาชัยดีเนาะผู้ใหญ่เนาะ ต้องไปอันนั้นซะก่อน
ต้องตามสะดวกและตามสีตามสะดวก
ตาม
แต่พ่อผู้ใหญ่ให้ป้าเลือกก่อนด้วย
สีตาม บอกให้ป้าเลือกก่อน
แต่ถ้าป้าเลือกสีแดงพ่อผู้ใหญ่ก็สีแดงเหมือนเดิมเลยแต่เป็นสีแดงสองคัน
อ๋อมัน ดวงมันจะเป็นของเฮาเนาะ
มันแดงสองอันเลยบอก
ไม่มันจะมีสองสี สีน้ำเงินกับสีแดง
สีน้ำเงินกับสีแดงครับมาสองคันเมื่อเช้าครับ
อ๋อ
ป้าเลยเลือกสีน้ำเงิน
คุณยาย
อ๋อป้าสีน้ำเงิน
รวมราคารวมส่งก็ 64,500
อ๋อรวมค่าส่งด้วย
64,500
64,500
เพราะว่าค่าขนส่งมัน
นะครับ
600 กิโล
มาดูตัวเครื่องยนต์นะครับ
เขาอยู่ไหนเขามาส่ง
นครสวรรค์
แล้วก็
นครสวรรค์ไม่ได้ใกล้
นครสวรรค์นู่น
เออ
ป้าโถ
เนี่ยครับตัวเครื่องยนต์ครับ
มีแมนรถเคอนะรถอันนี้เนาะ
มา ทีนี้เขา ลดค่าขนส่งให้เพราะว่ามาส่งสองคันพร้อมกัน
โอ
ลี
้
ก็เหลือคันละ
ฟาน
4,500 ค่าขนส่ง
โอ
เป็นเค้รื่องที่ผลิตจากประเทศจีน
จีน
โอ้มาจากจีนบ่นี่นะ
จำนวนซีซีก็125ซีซี
อ๋อ
ครับ
มีอะไรมีนั่น
อะไรมีแน่นอนครับไม่ต้องห่วงครับเพราะว่า
โอ้เรียบร้อยเนาะ
ประเทศไทยนำส่งเข้ามา
จากนครสวรรค์
รู้สึกว่าจะนานแล้วนะครับ
นานแล้ว10 กว่าปีแล้ว
ครับ
อ๋อ
เพราะประเทศ ยี่ห้อนี้
มันมีหลังคา มันฝนไม่ตก ทำเราด้วยเรามีหลังคา
ยี่ห้อนี้จะทำรถเกี่ยวกับการเกษตรแล้วก็รถ
การขนส่งแบบรถสามล้อเขาขนผักตามตลาดนะ
คร อบครัว
โอ
ที่มีเลี้ยว้คันหน้านั่นก็ยี่ห้อเดียวกันนี่แหละ
ที่ โอ้ที่เขาขนของไปตลาดนะเนาะ
นะครับ นี่คือการต้อนรับแม่ยานาง
จ้า
มีเกียร์ถอยมีอะไรด้วย
อ๋อ
มีเกียร์ถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง
มีถอยหลังเดินหน้า
กี่เกียร์ผู้ใหญ่
สี่เกียร์
4เกียร์5เกียร์ถอยหลัง
จ้า
เบาะ
จ้า
ครับ5เกียร์ถอยหลังนะครับเนี่ยครับ
อ๋อ จ้าก็ดีใจด้วยนะคะพ่อผู้ใหญ่แม่ผู้ใหญ่ครับดีใจด้วยจ้า
นี่ เนี่ย ผู้ใหญ่ยิ้มเลย
เดี๋ยววันนี้จะพาออกไปใส่ปุ๋ยแล้วนี่
บ่
จะ
โอ้ใส่นี่แหละเนาะ
หลังจากส่งกับข้าวก็จะเอาปุ๋ยใส่นี่ให้แม่ใหญ่ขับไปแล้วลองด้วย
ลองดูเนาะ
แต่พ่อใหญ่บอกขึ้นน้ำเนื้อ
<laughs> ขึ้นผู้เดียวเจ้าเด้อบ่
เปิดกระบะก็ได้เปิดรถทิพย์
ต้องเอาไปสนามโรงเรียนเนาะผู้ใหญ่เนาะ
ต้องไป
เอาไปหัดก่อนไปหัดก่อนอย่าเพิ่งอันนั้นเนาะหัดก่อน
เอาไป test ก่อน test ก่อน ครับ
ฮะ เป็นก่อนเนาะ
นี่
งงแงงงแง
บอก จ้ะ
ยังไม่เป็นแม่ผู้ใหญ่ขับมาถึงนี่
ยี่ห้อนี้อะไรในประเทศไทยมี
ได้แต่ว่าเราก็ต้อง
เยอะครับ เข้ามานานแล้ว
มันเป็นพักๆก่อน
รู้สึกจะประมาณ10 กว่าปีแล้วรีฟานเนี่ย เท่าที่ผมจำได้
เนี่ยเปิ ดข้างได้รอบทิศ
ดีใจด้วยนะคะ
จ้า
ถามความรู้สึกของแม่ใหญ่
ตอนแรกๆมันจะมาโฆษณาก็เป็นรถครอบครัว
ย่านั้น ถูกเลยนะคะย่า
แล้วก็ไล่หลังมาก็เป็นรถวิบาก
ถ้าเรา อะไรแบบนี้นะคะเราคนบ้านนอกบ้านนาแล้วก็
แล้วก็มีรถสามล้อเนาะสามล้อพ่วง
ถ้า
แล้ว
หน้านะ
เราแค่
พอไล่หลังมาปุ๊บมันเป็นรถทีเนี้ยรถ
หากินไปวันๆเนาะค่ะเนาะ
สามล้อพวกใช้งานละ
นี่นะคะคุณจากนอร์เวย์นะคะคุณนรินทร์นะคะซื้อให้นะคะ
เนี่ยตัวนี้นะครับเนี่ย กระบะก็
แม่ผู้ใหญ่ก็อยากจะขอขอบคุณนะคะคุณนรินทร์มากๆเลยนะคะ
ปรับสภาพได้ครับ
ที่อุตส่าห์มีน้ำใจนะคะกับแม่ผู้ใหญ่แล้วก็ป้าแตนนะคะ
เราอยากได้กว้างเราก็หา เหล็กเชื่อมเนาะ
จ้า
ขอให้พระคุณเจ้าแล้วก็องค์ปู่พระราธิกิจแล้วก็แม่ย่าสุรพีนะคะ
เชื่อมดึงไว้นี่ กับตัวนี้
จงปกปักรักษา
เหมาะมากพ่อผู้ใหญ่เขาจะไปสวนยางพาราครับ
คุณนะคะ ขอให้ครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะคะที่สิ่งไหนก็สมปรารถนาทุกประการ
ไปคนเดียวสบายครับ เหมาะกับการใช้งานนะครับ
ไม่เจ็บไม่จนนะคะ และขอให้ธุร หน้าที่การงานของคุณอนารินทร์นะคะ
นี่ครับ
จากนอร์เวย์ จงให้หน้าที่การงานจง ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ
เนี่ยครับ
จ้า
ไม่เจ็บไม่จนสุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดปีตลอดไปเลยจ้าสาธุสาธุสาธุ
จ้า
อ๋อ
นะคะ
จากไหนครับแม่ผู้ใหญ่เดี๋ยวผมมาไม่ทัน
จากนอร์เวย์ค่ะ
อ๋อขอบคุณด้วยครับ
คุณนรินทร์นะคะจากนอร์เวย์นะคะ
มีน้ำใจมากครับ
จ้าได้ยินจากนอร์เวย์โอ้ดีมากดีใจด้วย
มีน้ำใจมาก ก็ยังไงก็ ขอให้โชคดี
ค่ะดีใจมากค่ะ ดีใจมากๆเลย
จะได้ไป ทำไร่ทำสวนเนาะแม่ผู้ใหญ่
ค่ะแม่ผู้ใหญ่ก็จะเอาไปไร่ไปสวนไอ้ ขนน้ำขนอะไรไปก็ได้ค่ะใส่ปุ๋ยไปก็ได้ค่ะ ใส่ได้ทุกกระถางเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็บางทีพี่ผู้ใหญ่ไม่อยู่แม่ผู้ใหญ่ก็จะได้ขนกับข้าวออกไปตรงลานปู่ค่ะ
ครับ
บางทีก็ไม่มีนะคะรถถ้าพี่ผู้ใหญ่เอารถยนต์ไปแล้วก็มีแต่มอเตอร์ไซค์ก็ขนไม่ได้ค่ะน้องคุณย่าชิ
ใช่มันไม่ได้นี่มันใช้งานได้
โอ้มันใช้งานได้อเนกประสงค์ครับพวกนี้
ใช้ได้แม่ก็ยกไปเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ยกไปเลยไปคนเดียว
ยกไปเลยเรา ทำ
ครับสำหรับคลิปนี้
ก็ได้
กับข้าวอะไรก็ไป
อย่าลืมกด
ถ้านี่ค่ะเครื่องเสียงก็ยกขึ้นก็เอาไปร้องโลดแล้วแบบนี้ถ้ามี
เลย ไปเลยจ้ะ
ไลค์กด
ลำ
ใช่ใช่
Subscribe นะครับ ขอบคุณมากสวัสดีครับ
ก็คง อีกไม่นานน่าจะได้กันลำดีกว่าเพราะว่าเมื่อคืน